สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นมีรถเข้าใหม่มาฝากกันนะคะ ใครที่กำลังตามหานะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะวันนี้น้องเฟิร์นจัดรุ่นนี้มาให้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ได้โฉมหน้าใหม่หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวลูกค้ามาตามมาชมนะคะน้องเฟิร์นนะคะ มาตามมาชมน้องเฟิร์นรีวิวรถนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะ สภาพรถจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้นะคะโฉมหน้านะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลย ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาพร้อมกับดวงไฟหน้านะคะ ใสๆเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ มีกล้องมองหน้าด้วยนะคะ นี่ มีกล้องมองหน้าให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ โครเมียมนะคะ โลโก้โครเมียม กระจังหน้าสีดำนะคะ มีความแบบสวยๆเวลๆนะคะ ทันสมัยเลยทีเดียวนะคะ ตัวสีรถนะคะ ลูกค้า จะได้สีขาวมุกนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้สองตำแหน่งนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้สองตำแหน่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ และในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้านะคะจะได้ยางนะคะยังเฟิร์นปรุงแต่งให้ใหม่สี่ล้อนะคะ ยางใหม่ให้ทั้งสี่ล้อเลยเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ หน้าเงาร่องดำนะคะล้อแม็กอลลอยหน้าเงาร่องดำนะคะ ตัวสีรถนะคะ ไม่มีการตัดต่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมาแต่อย่างใดนะคะ สีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ สีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ รับประกันว่า ของแท้ของเดิมแน่นอนโครงสร้างนะคะ ของเรารับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันเลยจ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างรถกันหน่อยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีไฟเลี้ยวมองข้างมาด้วยนะคะนี่ ไฟเลี้ยวมองข้างมาด้วยนะจ๊ะนะคะ นี่กระจกนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ ติดไฟเลี้ยวมองข้างมาให้ด้วยนะคะ มีคิ้วกันสาดให้ด้วยเรียบร้อยเลย มีคิ้วกันสาดให้ด้วยเรียบร้อยเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เบ้ามือจับจะเป็นสีขาวนวลนะคะ สีขาว แบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยกริบนะคะ นี่กระจกติดฟิล์มบล็อกแสงให้อย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สภาพโครงสร้างแผงประตูกันหน่อยนะ สภาพโครงสร้างแผงประตูนะคะ ลูกค้าจ๋าจะได้ในส่วนของทรงสปอร์ตแบบนี้มาเลยนะคะน้องเฟิร์นชอบมากตรงนี้เขาจะออกแบบมาแบบว่า มีความแบบ มันมี layer อะแม่ มีมีความแบบ layer ทันสมัยนะคะ นี่ ดีไซน์มาดูดีมากนะคะ แม่ๆนะ ใครที่ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าเท่มากนะคะ ทรงสปอร์ตหน้าทันสมัยแผงประตูใหม่ๆกันเลยนะ เม็ดอาร์คนะคะ สวยเดิมโรงงานนะคะ ตัวกระจกนะคะ ติดฟิล์มบล็อกเสงให้อย่างดีนะคะ ตัวยงตัวยางไม่ซีดไม่เซียวนะคะ ตัวยงตัวยางไม่ซีดไม่เซียวแผงประตูเดิมๆโรงงานมาให้แบบนี้เลยนะคะ ไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ รอยไขควงไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางตรงนี้นะคะ สภาพใหม่กริบนะคะ ไม่มีรอยตำหนินะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นให้ดูนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ หัวใจหลักของรถมือสองนะคะ อยากให้ดูนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะดูรถที่ไหน ไม่จำเป็นว่าต้องมาดูที่น้องเฟิร์นนะคะ ไม่ว่าพี่จะไปดูเต็นท์ไหนร้านไหนบริษัทไหนนะคะ อยากให้ดูตรงนี้เลยค่ะแม่ หัวใจหลักนะคะ เม็ดอาร์คที่สวยเม็ดอาร์คที่ดีนะคะ ต้องไม่ลึกเกินไปแล้วก็ไม่ตื้นเกินไปแบบนี้นะคะแม่นะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆโรงงานมาให้เลยนะคะ เรียกได้เลยว่าหาจุดจับ หาจุดตำหนิไม่มีเลยสำหรับคันนี้นะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็คืออย่าพลาดเลยนะคะ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะจ๊ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ท่านใดที่อยากได้นะคะ อย่ารอช้าเลยนะคะ แผงประตูด้านหลังนะคะ ด้านผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะได้แผงประตูเดิมๆโรงงานมาให้นะคะ มีที่ล็อกเด็กด้วยนะคะ ตัวยางไม่ซีดไม่เซียวนะคะ แผงประตูนี่ ที่ใส่แก้วน้ำแบบออกแบบดีไซน์มาหรูหราเก๋ไก๋มากนะคะ ใส่แก้วน้ำได้แก้วใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีที่ใส่ของสัมภาระด้วยนะคะ ใส่ของกระจุกกระจิกตรงนี้ได้เลยนะคะนี่ สวยๆเดิมๆเลยแม่นะ ใครที่ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ รายละเอียดโครงสร้างนะคะ รอยขีดข่วนเอ่ยอะไรเอ่ยไม่มีเลยนะคะ แม่นะ เดี๋ยวให้ดูบอกฝั่งนู้นกันเลยนะคะ ดูโครงสร้างกันก่อนเนาะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ นี่สวยๆเลย ล้อแม็กนะคะ หน้าเงาร่องดำนะคะ สวยๆเดิมๆโรงงานเลยบั้น บั้นท้ายนะคะ ลูกค้าจ๋าจะได้จุดเซ็นเซอร์มาให้สี่ตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะ จุดเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตมาให้ด้วยข้างหลังนะคะ มีความเข้ากันนะคะ สีดำสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ ตัดกันสวยงามลงตัวมากนะคะ ดวงไฟหลังนะคะแม่นะ ไฟลูกแก้วนะคะ เรียงสวยมากนะคะนี่ ไฟด้านหลังนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยสวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะคะ โลโก้โครเมียมนะคะ นี่กล้องมองหลังก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จุดเซ็นเซอร์ให้สี่ตำแหน่งนะคะ จุดเซ็นเซอร์ให้สี่ตำแหน่งนะคะ ใครอยากได้รถสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะ ด้านบนขั้นบนมีครีบฉลามให้ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็อย่ารอช้าเลยนะคะนี่เดี๋ยวเปิดดูภายในห้องเก็บสัมภาระกันหน่อยนะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะแม่นะมาพร้อมกับสภาพหัวน็อตนะคะ นี่ ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยแม่จ๋า รอยขีดรอยขูดไม่มีเลยนะ สภาพเดิมเป๊ะนะคะนะคะเหล็กค้ำนะคะแม่นะสภาพสวยกริบเลยนะคะนี่รอยตะคงตะเข็บรอยเชื่อมต่อต่างๆไม่มีตำหนิเลยนะคะแผ่นกันความร้อนไม่ขาดหลุดรุ่ยนะคะแผ่นกันความร้อนไม่ขาดหลุดรุ่ยนะคะหัวนงหัวนดนะคะไม่มีตำหนิเลยเม็ดอาร์คนะคะ สวยเดิมโรงงานแบบนี้มาให้เลยนะคะสวยเดิมโรงงานแบบนี้มาให้เลยใครที่อยากได้คันนี้นะคะอย่ารอช้าเลยจ้ะแม่จ๋านี่ สวยมากนะคะห้องเก็บสัมภาระนะคะก็มีความกว้างขวางนะคะพี่กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะใหม่ๆแบบนี้กันเลยนะคะใหม่ๆแบบนี้กันเลยนะคะใครได้ไปเลยบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนรุ่นนี้นะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะด้านล่างนะคะยังมีเครื่องมือนะคะ อ่าเขาเรียกอะไรนะที่ปั๊มลมนะคะต่างๆนะคะจัดเต็มมาให้ทันสมัยเลยทีเดียวนะคะใส่ของสัมภาระได้นะคะสำหรับด้านล่างเนาะนี่วางแบบว่าของเครื่องใช้ได้ แบบ สะใจเลยอะนะคะแล้วก็ตรงนี้สามารถอ่าดึงลงมาได้นะนี่ นี่ กั้นได้นะคะแม่ใช้เป็นที่กั้นกั้นกลิ่นนะคะอยากจะไว้แบบ ของข้าวของหวานแบบของหม็นกับของหอมนะใส่ร่วมกันได้นะคะเพราะว่าเขามีที่กั้นกลิ่นให้นะคะมีที่กั้นกลิ่นให้นะคะเรียกได้เลยว่าอ่าสะดวกสบายตอบโจทย์มากนะคะแม่นะกว้างขวางเลยทีเดียวนี่ ถาดรองก็คือยังใหม่กริบเลยนะคะกว้างขวางดีไซน์หรูนะคะ กว้างขวางดีไซน์หรูเลยใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกันหน่อย สำหรับภายในนะคะลูกค้าจะได้เบาะหนังสีเทาดำแบบนี้มาเลยนะคะเบาะหนังสีเทาดำนะคะมันจะมีอ่าเป็นผ้าตรงนี้เนาะเป็นผ้าแล้วก็ด้านด้านรอบข้างนะคะจะเป็นหนังนะคะแม่สายเบลต์ทำงานได้จริงทุกตัวนะคะไม่มีการตำหนิเลยนะคะนี่ สภาพสวยเดิมกริปนะคะแผ่นกันอ่าต่างๆนะคะแม่แผ่นรองนะคะสวยมากนะคะเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะสภาพสวยงามกริบเลยใครที่ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ อืม คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะใครได้ไปบอกเลยว่า ไม่มีผิดหวังนะคะแม่ ใครได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะแผงประตูต่างๆนะคะ สภาพสวยเดิมกริบเลยนะคะด้านหลังนะคะแม่นะนี่ ใครอยากได้นะคะ Yaris Ativ นะคะไม่ควรพลาดเลยแม่นะ นี่ระบบ keyless ด้วยนะ จุดเซ็นเซอร์ให้ด้วย แผงประตูด้านคนขับนะคะ ลูกค้าจะได้กระจกปรับออโต้ให้ทั้ง สี่ บานเลยนะคะ ปรับอ่ากระจกมองข้างได้นะคะ สภาพใหม่กริบนะคะ ดูดีดูหรูดูดีนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสายนะ ฐานเกียร์นะคะ สภาพใหม่มากน้องเฟิร์นชอบมากอ่ะเขาออกแบบดีไซน์มา ที่มันแบบว่าเป็นเป็นสีที่มันแบบว่านี่สวยอ่ะนะคะเบาะหนังนะคะแม่นะสวยๆเลยนะคะ มีเบาะผ้าตรงกลางนะคะ ระบายความร้อนให้ด้วยเนาะแล้วก็หน้าจอสัมผัสคอนโซลสีดำนะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะแม่นะ เอาละค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะ หนึ่งจุดสอง Premium ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้น แปดถึงเก้าพัน บาทนะคะ ท่านใดที่อยากได้นะคะ สามารถโทรหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ add เบอร์ add ไลน์มาเบอร์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า